อาจารย์ครับสวัสดีครับ
เอามีอะไร
คือ ผมมีเรื่องให้ช่วยอ่ะผมเห็นคะแนนเกรดผมแล้วผมกลัวผมจะติดเอฟว่ะ อาจารย์พอจะช่วยผมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ดูให้แล้วกันนะแต่อาจารย์ไม่รู้ว่า จะผ่านหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวดูให้นะ
อ๋อโอเคครับ
ก็ไม่รับปากนะครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับ
เชิญเชิญ อาจารย์ไม่สะดวกนะ เราไปทำงานมาเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้คะแนนเพิ่ม นะ ไป
โอเคครับผมขอบคุณครับ
รีบทำงาน
น้องน้องน้องที่เต็มแล้วน้องที่เหลือเขาจองไว้หมดแล้ว
โอ้สักที่หนึ่งนะพี่ผมดูไม่นานหรอก
ได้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 ไป ไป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 
ขอบคุณครับ
นี่น้อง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 ที่เต็มแล้วน้องรุ่นใหญ่เขาจองไว้หมดแล้ว
สักที่หนึ่งนะพี่นะผมดูไม่นาน
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่รับไปไปไป พี่ไม่เข้า
ที่ หนึ่งนะที่หนึ่ง
นิดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับน้องไปไปพี่ไม่ต้องหรอกครับถ้าไม่ได้จองไว้พี่ก็ไม่ให้เข้าไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร น้อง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 ตรงนี้จอดไม่ได้ไม่ใช่ที่จอดมอเตอร์ไซค์
โอ้พี่ผมจอดแป๊บเดียวเองไปไปไป ถือว่าช่วยๆกัน
รีบไปรีบมาแล้วกันนะ น้อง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 มานี่ ตรงนี้มันที่จอดรถยนต์ไม่ใช่ที่จอดมอเตอร์ไซค์
โอ้พี่นิดเดียวเองผมไปแป๊บเดียวเองไปมาถือว่าช่วยๆกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องรีบไปเลย
โอ้พี่นิดเดียวช่วยกันหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยเร็วๆเดี๋ยวมีรถมาเร็วไปไป
โอ้